อาม ชุติมาตอบชัดเหตุรับงานในเกาหลี เป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับอาม ชุติมาโสโสดาภักดิ์ซุปตาดวงใหม่ที่มาแรงอีกคนในวงการเพลงลูกทุ่งสำหรับอาม ชุติมาที่โด่งดังจากผลงานการแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะให้กับศิลปินลำไยไหทองคำจนโด่งดังเป็นพลุแตก แต่จากนั้นอาม ชุติมาก็มีเรื่องกับต้นสังกัดเดิมจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตทำให้ปัจจุบันอาม ชุติมาได้ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวและไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมาก็ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับนั้นเรียกได้ว่าดีเกินคาด ในเวลาต่อมาอาร์มได้ไปยกหน้าศัลยกรรมทั้งตาและจมูก เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทั้งเจ้าตัวถูกจ้างให้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศเกาหลี ก็มีแฟนคลับบรรดาผีน้อยไปร่วมชมจำนวนมาก เมื่อนักร้องดังอาม ชุติมามีคิวไปขึ้นโชว์ร้องเพลงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้ แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องราวไม่คาดคิดขึ้นเมื่อตำรวจบุกเข้ามาจับกุมแรงงานไทยผิดกฎหมายไปนับร้อยคน เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นักร้องลูกทุ่งอาม ชุติมาไปร้องเพลงที่อินชอนเกาหลีใต้ โดยมีแรงงานไทยเข้าชมจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าตำรวจเกาหลีใต้ได้เข้ามาตรวจสอบในร้าน พร้อมจับกุมแรงงานไทยที่เข้ามาทำงานในประเทศโดยผิดกฎหมาย และเป็นร้านแรกโดนจับกุมไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย และร้านที่สองโดนคุมตัวไปอีก เก้า ราย ก่อนแรงงานไทยทั้งหมดจะถูกควบคุมตัวไปขึ้นรถบัสถึง สอง คัน เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย และเตรียมถูกส่งกลับประเทศ งานนี้ฝั่งนักร้องสาวโพสต์คลิปใน ติ๊กต็อก ด้วยใบหน้าสุดเศร้า ระบายความในใจรู้สึกผิดที่ทำให้แรงงานไทยที่ผิดกฎหมายโดนจับกุม พร้อมทั้งระบุข้อความว่า ขอโทษจากใจสุดซึ้ง ขอโทษนะคะ ก่อนที่ชาวโซเชียลจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เป็นกำลังใจให้กับสาวอาร์ม